วันนี้วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ เป็นวันขึ้นปีใหม่ ผมมีโอกาสมานมัสการพระธาตุดอยฮาง ที่ ตำบล laihin อำเภอเกาะคาจังหวัด lampang ที่นี่ก็สูงจากน้ำทะเล พอสมควรทีเดียวครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไป ว่ามีเส้นทางขึ้นมาอย่างไร เผื่อท่านใดสนใจจะขึ้นมานะครับ ที่นี่จะมีต้น เขาเรียกว่าดอกลีลาวดีนะฮะ นี่คือลีลาวดีนะครับ สวยงามนะฮะ เยอะครับ ดอกนี้ ต้นนี้ที่นี่จะมีเยอะนะฮะ ไม่รู้ใครมาปลูกไว้นะครับ นี่เป็นบริเวณโดยรอบนะฮะ ที่มันยอดแต่ห่างพื้นที่ไม่กว้างนะครับ ก็ ถ้าวัดได้ก็สัก สองห้องนอนได้นะครับ พื้นที่ก็มีศาลาเล็กๆอยู่หนึ่งศาลา ตามที่เห็นนี้นะครับ เอาละ แล้วก็จะมีบ่อน้ำ นะครับ บ่อน้ำก็ไม่ลึกมากนะฮะ ก็ลงไปไม่ได้นะครับ ลงไปก็ขึ้นมาไม่ได้ ประมาณ สี่เมตร เอาละ เราจะลงไปกันนะครับว่า เส้นทาง ถ้าจะขึ้นมาและจะลงไปหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ก็ผมต้องบอกว่าค่อยๆเดินหน่อยนึงละกัน ผม คงใช้คำว่า unseen นะฮะ เพราะว่า ไม่ค่อยมีใครขึ้นมานะครับ ถนนหนทางก็จะ มีต้นไม้ใบหญ้าเยอะ ออกจะเป็นแนว adventure นะฮะ อายุหกสิบครับนี่ไม่ได้ครับ น่าจะติดป้ายไว้นะฮะ เพราะ ตรงยอดมันเนี่ยขึ้นยากครับ ตรงต้นต้นนี้ยังพอไหวอยู่ อ๋อ ขึ้นลงตรงนี้ฮะ ผมขึ้นมานานๆขึ้นทีหนึ่ง ก็ขอนมัสการพระธาตุดอยฮางอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ สาธุ ไว้จะมานมัสการใหม่ครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปชวนเพื่อนๆขึ้นมาเดิน ขึ้นมาทำบุญ กุฏิพระอยู่ที่ทางขึ้นนะฮะ ถ้าจะขึ้นให้ขึ้น ทางกุฏิพระ ทำบุญแล้วค่อยขึ้นมานะครับ เพราะว่าที่นี่มีทางขึ้นประมาณ ถ้าผมนับบันไดขึ้นประมาณหกเส้นนะฮะ ไม่แน่ใจมากน้อยกว่านี้ เพราะเมื่อกี้หลงมา หลงดีก็เดินรอบเขาเลยฮะ เดินรอบดอยเลย ถ้าขึ้นให้ถูกทางก็ต้องขึ้นทาง ที่มีกุฏินะฮะ ผมย้ำนะครับ ทางอื่นอย่าไปพยายามนะฮะ มันเป็นทางตัน กล้องอาจจะไม่ค่อยนิ่งนะฮะ เพราะว่า แสงย้อนกับตัว สกรีน แล้วก็ผมต้องดูทางให้ดีๆ ดีครับมีราวจับฮะ ถ้าไม่มีราวจับก็ อันตรายฮะ เช่นตรงนี้นะครับ มีใครมาปลูกไว้ให้ในเรียวดี เยอะฮะ ตรงยอดนี้นะครับ เอาล่ะเราก็จะผ่านช่องแคบตรงนี้ไป แล้วก็ เป็นทางเดินนะฮะ ระยะหลังอาจจะมีคนขึ้นมา น้อยนะครับ ต้นไม้พาด ขวางก็ยังไม่มีใครเอาออกนะฮะ ผมคงเอาออกไม่ได้ไม่ได้พกมีดมา แต่ถ้าไปดูคนที่ขึ้นมาก็ทำใจนะฮะ ลอดผ่านไป อึ๊บ บนกลางดอยมีถ้ำครับ ที่นี่ผมเดินเมื่อกี้วนไป เห็นอยู่ สองถ้ำนะฮะ แต่ถ้ำใหญ่เลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะผ่านกัน ขาลงไม่เหนื่อยฮะ ขาขึ้นนี่ ไม่ได้ครับ ต้องหยุดเป็นพักๆนะฮะพอเดินรอบดอยหนึ่งรอบแล้วขาขึ้นนะไม่ค่อยไหว แต่ขาลงปกติเป็นธรรมดาฮะ จะลงได้ ค่อนข้างเร็ว ผมใส่รองเท้าหนังมานะ ใส่รองเท้าผ้าใบก็จะดีมาก แต่ใส่รองเท้าแตะนี่ไม่แนะนำเลยนะฮะ ก็ค่อยๆเดินนะครับ ทางมัน แคบฮะ เดินสวนกันไม่ได้ ก็บันได บันไดมีเท่าหนึ่งฝ่าเท้าฮะ เดินไปก็ต้องจับไป ผมเพิ่งหยุดข้างบนได้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงไม่ถึงนะฮะ ลงละ เพราะตอนนี้มันเที่ยงพอดีนะฮะ น้ำน้ำเสบียงก็ไม่ได้พกมา อ่า อ่า เรียบร้อย มีบันไดครับ อย่างนี้นะฮะ บันไดขึ้นไป ครับ ลงต่อฮะ อีกไกลฮะ จะก็อีกไกล เมื่อกี้แอบพักแป๊บหนึ่ง โอเค นะครับ ต่อจากนี้ก็จะ ดีขึ้นนะฮะ ทางค่อนข้างที่จะ เดินสบาย อ่า เป็นทางลาบครับ ทางลาบสบาย เดินก็ระวังหน่อยนะฮะ ผมรู้สึกว่าพื้นๆเนี่ยจะกวงๆฮะ เหยียบไปอาจจะแตกหักเมื่อไหร่ก็ได้ ฟังเสียงดูฮะ ถ้าคนเดินผ่านบ่อยเนี่ย มันคงไม่มีต้นไม้ขึ้นแบบนี้ ถ้าเข้าใจว่า พระที่ จำวัดที่ตีนดอยนี่น่าจะขึ้นมาบ่อยฮะ ให้ขึ้นมา ทำอะไรหลายอย่าง เพราะนักท่องเที่ยวคงไม่พกไม้กวาดขึ้นมาด้วยนะฮะ เมื่อกี้มีไม้กวาดเอาไว้ทำความสะอาด มีเชือกครับ ต่อจากนี้ก็จะ ปลอดภัยขึ้น มีเชือกให้ ถือนะฮะ มีอะไรก็ได้เกี่ยวเชือกได้ คงเป็นสถานของ ดอยฮาง เอามาผูกไว้นะครับ จะได้ปลอดภัย เสียงขบขับไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ ข้างทางก็มีเสียง น่าจะเป็นจิ้งจกตุ๊กแกนะฮะ สวัสดีครับ เที่ยวกันเหรอครับ
กำลังถึงนี่อยู่ครับ
นี่ ครับ นี่เป็นนักท่องเที่ยวนะฮะ มานมัสการพอดีผมทำคลิปไว้นะครับ นมัสการพระท่านนะฮะ พระพุทธเจ้า
ดอยทองครับ
ชฎาทอง
ดอยทองครับ
ดอยทองฮะ ดอยทองดีมีป้าย มี นั้นกั้นอยู่นะฮะ โอเคครับ ครับ มีดอก เยอะเลยนะครับ ลงต่อฮะ พักเหนื่อย พักเหนื่อยที่ถ้ำแป๊บหนึ่ง มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาครับ วันนี้วันขึ้นปีใหม่ครับ ก็เป็นธรรมดาฮะ เหนื่อยเลย ก็มุดนิดนึงนะครับ มุดนิดนึง ขอย้อนกลับไปดูนะฮะ มันก็จะค่อนข้างที่จะผจญภัยนิดนึง นะครับ ลงต่อละนะฮะ ตอนนี้จะเริ่มเป็นขาลงแล้วครับ ขาลง เพราะ ทางเรียบหมดไปแล้วนะฮะ มีเอาละ คราวนี้ล่ะจะลงไป ถ้าตรงนี้เรียกว่ายอสามนะฮะ ก็จะลงไปยอสองอีกสักพักหนึ่งแล้วนะครับ นี่มันขาลงอย่างเดียวฮะ ผมจะช้าหน่อยนะฮะ ช้าหน่อย <laughs> เพราะว่าเพราะว่าขาสั่นจากการขึ้นมาเมื่อครู่นะฮะ อืม รู้สึกมีเชือกและอุ่นใจนะฮะ มีอะไรก็เกี่ยวเชือกไว้ มันมีสองอย่างเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น แผ่นสองนะฮะ ก็คือเหล็กเกิดหลุดขึ้นมา มีเชือกให้จับนะฮะ อ๋อตรงนี้ ตรงนี้ผมขอเปลี่ยนมือก่อนนะครับ ปกติใช้มือ ขวา ตอนนี้ต้องมือขวาไปจับราวฮะ ถ้าไม่จับ ด้านซ้ายจะไม่มีอะไรจับ สงสัยอายุเยอะฮะ เจอ เจอบันไดแบบฝ่าเท้าเดียวนี่ ไม่ค่อยไหวเลย สูงด้วย โอเค นะครับ ก็ เจอ ต้นไม้อีกแล้วนะฮะ พกมีดมานี่ไม่รู้ว่าตั้งใจป่ะนะเนี่ย มีเชือกผูกตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยนะฮะ มีเชือก เชือก ไว้ เกี่ยวลงหรือไงฮะ เห็นเขาบอกว่า วัด เฉลิมพระเกียรติเป็น unseen ผมว่าที่นี่ก็ unseen นะฮะ ฮัลโหล กำลังจะลงดอยเท่านี้ก่อนนะมีอะไรหรือเปล่า อืมกำลังจะลงลูกปลอดภัยดี สวัสดีค่ะ ที่บ้านโทรมาเป็นห่วงเที่ยงแล้วยังไม่กลับบ้านเลยขึ้นมาคนเดียวครับถ้าวันนี้พากันมาหลายคนสงสัยไม่ได้ขึ้นฮะเพราะหลงรอบดอยฮางไปหนึ่งรอบ อย่าไปหลงนะฮะ เพราะหลงนี่ คาดว่า ไอ้คำว่าหลงคือมีทางขึ้นทั้งหมดหลายเส้นนะฮะแต่ละเส้นก็โลกนะฮะแล้วก็นำไปสู่ทางตัน ผมก็ เคยขึ้นแต่เส้นนี้วันนี้ลองดูเส้นอื่น โอ้โหเดินไปสักวนเลยฮะ ใกล้แล้ว คิดว่า ทางวิบากจะหมดไปแล้วนะครับ ก็ เดินลงไปอีกนะสบายๆคราวนี้นะครับเป็นทางที่ทำไว้นะฮะ แต่ว่าผมอะ โอ้ย เข่าเข่า อายุสี่สิบกว่า ไม่เหมือนหนุ่มๆ แต่ปัญหาคือวันนี้มันขึ้นมา หลายรอบฮะเพราะผมขึ้นมาหลายเส้น ก็เลย แรงตกไปเยอะ เพราะปกติก็ประมาณตนละก็ขึ้นได้นะฮะ แต่จะขึ้นหลายรอบ ไม่ได้จริงๆ เข่า เข่าเอ่ยหัวใจเอ่ย อ่า ถึงเขาเรียกว่ายอสองก็แล้วกันเนาะนะครับ ก็คือณจุดนี้เนี่ย มีทาง ไป ทางลงไปด้านนู้นนะครับ นู้น จะเป็นทางลงไปยัง กุฏิวัดนะฮะ กุฏิพระฮะ ส่วนอันนี้ จะทางลงไปศาลา และผมจอดรถที่ศาลาด้วยนะครับ ผมจะลงเส้นนี้นะฮะ แต่ตอนขึ้นน่ะ ขึ้นเส้น กุฏิพระน่าจะปลอดภัยไม่หลง เพราะว่าถ้าขึ้นทางศาลา จะต้องเลี้ยวขวานะฮะ เมื่อกี้ผมขึ้นทางศาลาแล้วเลี้ยวซ้าย วนเลยฮะ แต่ถ้าขึ้นทาง ศาลาแล้วเลี้ยวขวาก็จะมาตามเส้นนี้แหละนะครับ ก็คงจะไม่หลง อ่า ผจญภัยอีกแล้วนะฮะ เพราะเส้นนี้น่าจะ ไม่ค่อยมีคนผ่านนะฮะ มีต้นไม้ ขอมุดหน่อยแล้วกันนะฮะ มุดมุดมุดไปเลยนะฮะ ดูแล้วปลอดภัย อ่ะ โอเค น่าจะไม่มีอะไรผจญภัยอีกนะครับ ก็เป็นทางเดิน สบายๆ ถ้าพื้น ของทางเดินไม่กวงและแตก ตอนผมเดินก็โชคดีนะฮะ ก็ กลางกลางดอยฮะ ก็สบายๆ ทางเส้นนี้ไม่ค่อยมีคนเดินจริงๆนะฮะ ต้นใบไม้ รกไปหมดนะครับ อย่างที่บอกอย่าใส่รองเท้าแตะมานะครับ ไม่รู้อะไรจะอยู่ใต้กอง กอง ใบไม้บ้าง แต่ถ้าใส่รองเท้าหนังรองเท้าผ้าใบ อะไรอยู่ใต้กองก็คง คงไม่น่ากลัวเท่ากับเท้า เท้าที่ใส่รองเท้าแตะนะฮะ แล้วก็ควรใส่เสื้อแขนยาวมา เพราะว่าเดินไปเจอกิ่งไม้ เวลาเกี่ยวก็จะได้ไม่เป็นไรนะฮะ ตอนนี้กลับไปผมคงต้องสะบัดเสื้อ จะให้ดีสวมหมวกมาด้วยนะครับ สวมหมวกมาด้วย เพราะว่า เวลามุด ไปตาม ทางเดิน จะได้ไม่เป็นไรนะครับ ใบไม้ใบหญ้าจะไม่เกาะผม ใบไม้ไม่เท่าไหร่ฮะ กลัวแมลง นานาพันธุ์แถวๆนี้ท่านเองนะครับ ใกล้แล้ว ผมเริ่มเห็น ศาลาแล้วนะครับ ศาลาแล้ว ใกล้ขึ้นมาทุกที ขาลงนี่ไม่เหนื่อยฮะ แต่ขาขึ้นนี่ เหนื่อยทีเดียว ไม่เหนื่อยฮะ ไม่เหนื่อยทีเดียวละ เหนื่อยมาก มุดอีกแล้วนะฮะ ต้นไม้มันขึ้นมา ทีหลังเส้นทางฮะ สมัยก่อนเส้นทางคงทำกันดีๆ ต้นไม้มันโตมาทีหลัง มีสายไฟด้วย นี่นะฮะ ลอดไปดีๆนะฮะ